น้ำหอมขาดไม่ได้น้ำหอมสายมูของนพเก้าเข้าพิธีแล้วนะคะพิธีพราหมณ์ แล้วครูบอกเลยว่า ใครใช้น้ำหอมถ้าคุณไม่ถูกหวยคุณคุณรู้ไหมว่าครูได้ข่าวดีเยอะมากเยอะจนครูมาเล่าให้คุณฟังไม่หมดนะคะ ทุกคน ถูกลอตเตอรี่หกใบห้าเอ้ยห้าใบถูก สามตัวตรงๆถูกโต๊ะเอ้ยเอ้ยตรงตรงลอตเตอรี่ตรงตรงโต๊ะตรงตรง แล้วก็โอ้ ทุกคนดูพี่บีนะแปดหลักพี่บีบอกว่าสามีเปย์แปดหลักแล้วก็ไม่ใช่แค่เปย์แปดหลักนะยังมาเปย์อะไรอีกเยอะแยะมากมายพี่บีก็ส่งข่าวมานะคะแล้วก็มีใครอีกมากมายทุกคนส่งนู่นนี่นั่นมาให้ครูดูครูบอกจริงๆครูแคปไว้หมดเลยแต่ครูอะแบบมาโพสต์ไม่ทันจริงๆทุกคนเยอะมากเพราะฉะนั้นอยากประสบความสำเร็จแบบง่ายๆไวๆลองแค่น้ำหอมขวดเดียวเข้าใจไหม โอ้ยไปมูทั่วโลกยังไปไปมูอะไรอะไรอะไรที่เขาบอกยังไป นะคะแล้วกับน้ำหอมขวดเดียวอ่ะแล้วมามูอ่ะทุกคนล่าสุดอ้อยส่งข่าวครู คนนี้ค่ะทุกคนเขาเป็น ระดับผู้ระดับเจ้าของอะไรสักอย่างนะคะ แล้วเขามาตามครูมามูตาม แล้วเขาลองใช้น้ำหอมใช้น้ำหอมเพียงขวดเดียวชีวิตเปลี่ยนแล้วเขาแบบว่าฟินหนักมากจากที่เขาอะทำงานดีมากเป็นเป็นทำงานที่เออเขาทำงานเนาะทำงานดีมากๆแต่เขานอยเขาเริ่มรู้สึกว่าทำไมเขาถึงไม่ได้เลื่อนตำแหน่งทำไมเขาไม่ถึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เล่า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 นะคะ อ้อยแค่บอกเขาว่าให้ลองฟังครูให้ลองมูนู่นนี่นั่นทุกคนแล้วเขาทำตามปรากฏว่าเขาได้รับข่าวดีสุดๆค่ะทุกคนแล้วสรุปทุกคนมีคนโอนเงินมาให้ก้อนมีคนที่จะให้แบบโอนเงินมาให้ไปเที่ยวแล้วก็ ฝากเงินไปทำบุญอีกทุกคนคะ เขาบอกว่าเขาเชื่อเลยเพราะเขาไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้ขออะไรอย่างอื่นเลยเห็นไหมคะทุกคนนอกจากเขาฟังครูแล้วก็ทำตามที่อ้อยแนะนำ นี่แหละค่ะฝากไว้นะคะทุกคนค่ะอะไรที่มันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเราก็ลอง ไม่แน่นะคะมันอาจจะปลดล็อกชีวิตเราไปเลยก็ได้กับน้ำหอมเพียงขวดเดียวนะคะน้ำหอมเรามีสามกลิ่นกลิ่นซากุระกลิ่นดอกกุหลาบและกลิ่นบัวหลวงตอนนี้บัวหลวงขาดตลาดแล้วนะคะทุกคนก็ยังเหลือสองกลิ่นนะคะเราจะยังไม่ได้ผลิตบัวหลวงมานะคะทุกคนเราก็เหลือสองกลิ่นก็คือซากุระกับดอกกุหลาบนะคะเรามีสามกลิ่นแต่ตอนนี้น่าจะหมดไปแล้วกลิ่นนึงใครที่มีก็เอาออกมาบอกนะคะว่าใครมีกลิ่นมีกลิ่นบัวหลวงเนาะลองค่ะเนาะแล้วจะรู้ว่าทำไมแบรนด์นพเก้าเขาฟินแล้วแววมาว่าคือแบรนด์นพเก้ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วหนึ่งคนนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วนะหนึ่งคนนะคะเป็นทีมงานของแม่การแต่ก็เหมือนแววว่างวดนี้มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยอีกหนึ่งคนแต่ไม่รู้จริงไม่จริงแววนี้จริงไม่จริงอันนี้ขอยังไม่พูดนะคะเพราะว่าเขาก็ปิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกคนครูเชื่อค่ะว่า จะต้องมีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านหกสิบล้านในแบรนด์นพเก้า เชื่อหัวครูเหอะครูไม่เคยเห็นภาพแล้วมันพลาดหรือมันมันเพี้ยน